สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้มาพบพ้อกับช่องน้องเฟรชนะครับ เบิ่งบรรยากาศนะครับ ทุ่งนาครับพี่น้องครับ เฮ็ดอีหยังนี่ แม่
อีหยัง กุ้ง
อย่าเพิ่งลงไป ให้มันมาก่อน
ปลาอีหยัง
ปลากับกุ้ง
บรรยากาศทุ่งนานะครับพี่น้องครับ ใส่กันนะ เอาคือบ่มีหยัง โอ้ นี่เด้กุ้งฝอย โอ้ย ปิดนี่ถ่ายคลิปต่อ มาไปเบิ่ง มานาแม่บุ๋ม นายายสายครับพี่น้อง มื้อนี้ มาต่างสถานที่ นี่เจ้าของนานะครับ
โอ้ย คุณน่ะปลา
ไปเดี๋ยวนี้
เห็นบ่หัวตาปลา
ปลาอีหยัง พี่น้อง สายบัว ปลานิลครับ โต 2 นิ้วนี้ 2 นิ้วนี่แหละพี่น้อง มื้อนี้นะครับ มาเล่นนะครับ หลังจากที่เฮ็ดเวียกเฮ็ดอิหยังเสร็จภารกิจแล้วก็เลยบ่ได้ออกมาหาผู้เฒ่าอยู่นาโดน นายาย ก็เลยออกมากันนะว่าเป็นจั่งใด อันนี้บางแห้งนะครับพี่น้อง บ้านเฮาเอิ้น นี่ ก็เลยออกมาเล่นนะครับ บ่มีแนวเฮ็ดแล้วพะนะ ทุ่งนา เฮ็ดอิหยังเรียบร้อยแล้ว ก็เลยขี่มอไซค์ออกมา พอดีก็มาเอาพัสดุครับ มาเล่นอยู่นี่ โดนเติบพี่น้องเบิ่ง ไหน กุ้งอะไรอ่ะ กุ้งฝอยเหรอ เอาไปก้อยติ คือได้น้อยแท้
ไอติมไม่ได้หลาย ไอติมได้หลาย ไอติมได้บักหลายหลาย
ไปไป
ปลาขึ้นมา ขึ้นมา
เนี่ย
ข้างล่าง
ใส่
ข้างกันนี่ก็ได้
ใส่
ข้างคอกงัวน่ะ
พาไปเอาเนี่ย
นั่นอยู่ข้างคอกงัวนี่
โอ้ อยู่พุ้นไฮ่นาติ
ย่างไปหั่น
กินแกงเห็ด มาพี่น้องครับ ไป ข้าวนะครับ บรรยากาศป่า พี่น้อง บรรยากาศทุ่งนาสะออน มาเก็บผักเกษตร ถึงบ่เนี่ย อึบ โอ้ ขออนุญาตมุมกล้องเด้อครับ เอ้ย เอาได้บ่ล่ะ ขออนุญาตมุมกล้องเด้อครับพี่น้องครับ หักโลด โอ้ย กล้องข้อย นี่ตำบักหุ่งครับ ส้มตำอีกแล้ว ขออนุญาตมุมกล้องนะครับ แป๊บหนึ่ง ขอโทษขออภัยนะครับ อึบ อึบ ไป พอเท่านี้ละ โอ้ บรรยากาศทุ่งนา สวยแฮง
เอาไปปล่อยซะเปียงมา
บัว
โอ้ย ไปขายให้ผู้ใด แสดงว่ากุ้งยายบุ๋มหลายแท้
ถ้าเอาลงสอนอยู่ได้หลายเลย
เออ เดี๋ยวยายสิจับให้ เขาได้หลายสิฮีดนี่แหม เอาไปกินแม่ กุ้งจะอยู่ไปหยังเนาะ
ได้กระโดด
พูดแม่ตำหุ่ง กุ้ง
มาเบิ่งกุ้งเด่นนี่
กุ้งเบิ่ง
พอแล้ว
มันสิเต้น
หลายแต่คนใส่เด็กก่อยบักหน้าอยู่ของ
ถ้าเฮามันมีอีหยังกิน ปลาหยังมันกินกุ้ง
ก็ใส่เอา
ไปกิน ไปกิน
แม่ปูนี่ล่ะ ของเราปล่อยลงมา
ปู ปู
กินผู้เดียวติ
กินผู้เดียว ไปกิน ไป
แม่บุ๋มอยู่ไส
แม่บุ๋มไปเอางัวพุ่นเด้ กินเลยเด้
โอ้
โอ้ย แม่บุ๋มก็ตำกินมื้อเว้นนี่เนาะ เอ้า เดี๋ยวก่อน เรื่องนี้เสียงมี
ว่าอยากตำบักหุ่ง
โอ้ โอ้ เปิดขึ้น เปิด เปิด
มือมันเย็นนะ
ไปหั่น ไป ปูหน่วยหนึ่งอยู่นำ
กินขาเล่าแล้วหัวเฟี้ยงอยู่ ก็สั่งกับไปปล่อยงัวมาซอยเล่า
มันสิส้นบ่
บ่กินดอกบานนั่น ถ้าได้เอาหัวอยู่แม่หมุนไปเอาเฟี้ยงใส่ห้างอยู่
มาพาละเสียคนนั่นปะล่ะ
บักหุ่งมันเป็นหยังก่อนยายสาย บักหุ่งมันเป็นหยังก่อน เอามันคือกรอบอยู่ซั่น
มันเป็นบักหุ่งน้ำ
มันคือกรอบอยู่ซั่นนะ ก็ปกติแหม
มันบ่คือมื้อเว็น
พระกับปาด
โอ้ย หัว
ก็อยากจบคลิปนะครับพี่น้องครับ โอกาสหน้าพ้อกันใหม่ครับผม ร่ำรวยสวยงามครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับผม